สวัสดีค่ะ อ้อยอิงเขานะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมาทำอาหารอีสานลาวๆนะคะ แจ่วมะเขือใส่ปลาป่นนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีนี่นะคะ อันนี้ปลาป่น อันนี้น้ำปลาร้าแม่อ้อยต้มสุกแล้วนะคะ แม่อ้อยแกะเนื้อปลาซื้อซื้อปลาร้าที่เป็นตัวนะคะ นำมาต้มแล้วก็แกะเอาเฉพาะเนื้อเขานะคะ หรือถ้าใครไม่มีปลาร้าเป็นตัวก็ใช้น้ำปลาร้าต้มสุกธรรมดาก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะ เป็นมะเขือเปราะที่ว่าลูกมันจะแก่นิดนึงอะค่ะแม่อ้อยก็นำไปเผาไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแล้วก็กระเทียมค่ะนำไป ย่างไฟเหมือนกัน แต่ถ้าใคร ไม่มีเตาถ่านก็นำไปต้มก็ได้นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยนำไปต้มได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นพริกป่นค่ะ ตัวนี้จะเป็นผักแพรวนะคะ ใส่ผักแพรวนี่จะหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะ เกลือเขาจะเป็นเกลือ เขาจะเป็นดอกเกลือนะคะ เม็ดใหญ่แม่อ้อยขอโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ เสร็จนะคะนำตัวนี้ลงไปโขลกก่อน หอมกระเทียมนะคะ วันนี้ไทยเมืองเลยจะมาเฮ็ดแจ่วมะเขือให้กินเด้อมื้อนี้น่ะ แจ่วมะเขือใส่ปลาป่น ใส่น้ำปลาร้านัวๆแซ่บแซ่บเนาะใส่ผักแพรวน้ำ แบบบานๆเลย กับข้าวไทยอีสานบ้านเฮากินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บแซ่บ แม่อ้อยเป็นคนเลยนะคะ คนจังหวัดเลย โดยกำเนิด ทีนี้เราก็มาใส่ตัวมะเขือลงไปเลยค่ะ แล้วก็โขลกเลยนะคะ มะเขือนี่คือเราต้องเอาเปลือกเขาออกด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะปลาป่น ทีนี้เรามาเริ่มปรุงกันเลย มาใส่พริกไปสองช้อนนะคะ ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ผักแพรวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยนำไปเด็ดแล้วก็หั่นหั่นเขาเหมือนหั่นผักชีฝรั่งนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอนำไปหั่นแป๊บนึงค่ะ นี่นะคะ เด็ดเป็นใบๆแบบนี้นะคะ อันนี้ผักคุณยายปลูกเองที่สวนนะคะ ถ้าใครไม่มีผักแพรวก็ใส่ผักชีก็ได้นะคะ หรือจะใส่ผักชีฝรั่งก็ได้ค่ะ นี่นะคะแม่อ้อยขอหั่นก่อนนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปในครกเลยนะคะ ทีนี้เรามาเอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่คุณยายสอนมานะคะ คุณยายจะทำอาหารลาวอร่อยมาก นี่ ถ้าใครจะใส่ชูรสก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่แม่อ้อยไม่ใส่นะคะวันนี้ เพราะว่าเนื้อปลาร้านี่เขานัวอยู่แล้วค่ะ เขาอร่อยอยู่ในตัวอยู่แล้ว เดี๋ยวขอชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ หอมหอม อร่อย แซ่บ นี่นะคะ แจ่วมะเขือ เรียบร้อย หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ